สวัสดีครับ อู่งามเจริญออโต้แอร์นะครับ วันนี้เรามาว่าด้วยเรื่องของน้ำรั่วซึมหลังคาซันรูฟนะครับคันนี้เป็นรถเอาผาดนะครับ ซึ่งหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ แต่ว่าปัญหาไม่ใช่ที่ซันรูฟเสียครับเนี่ยน้ำน้ำรั่วซึมหลังคานะครับ ซึ่งไม่ทราบสาเหตุ ทางเราเองก็กำลังจะรื้อดูนะครับ เพื่อที่จะดูให้ชัดเจนว่ามันรั่วมาจากไหนทำไมมันถึงอลังการขนาดนี้นะครับ ฝากด้วยนะครับ ผมอู่งามเจริญออโต้แอร์นะครับ ปัญหาน้ำรั่วซึมหลังคาตอนนี้กำลังฮิตติดเทรนด์เลยครับผม ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็แล้วแต่ที่มีซันรูฟนะครับ อันเนื่องมาจากน้ำท่ออุดตันนะครับ ผมทำให้การระบายของน้ำไม่ดีเท่าที่ควร จึงเป็นสาเหตุให้น้ำท่วมซันรูฟนะครับ แต่ตรงไหนนั้นก็นั่นนะดีเพราะว่าแต่ละรุ่นไม่เหมือนกันฉะนั้นแล้วผมแนะนำนะครับ อย่าไปลองทำเอง อย่ารื้อทำเองเลย มาให้ช่างผู้ชำนาญการรื้อดีกว่านะครับ เพราะว่าข้าวของรถลาเราจะไม่เสียหายได้นะครับ ฝากด้วยครับอู่งามเจริญออโต้แอร์นะครับ หมายเลขโทรศัพท์ครับ ศูนย์ เก้า สอง เก้า แปด เจ็ด สอง สี่ เจ็ด หนึ่ง ครับ ศูนย์ เก้า สอง เก้า แปด เจ็ด สอง สี่ เจ็ด หนึ่ง ครับ ซ่อมซันรูฟ เอช อาร์ วี ทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ แก้ปัญหาน้ำรั่วซึมหลังคานะครับ ร้านนะครับตั้งอยู่บ้านเลขที่ สิบหก นะครับ ซอยอนามัยงามเจริญ ยี่สิบห้า แขวงท่าข้ามเขตบางขุนเทียนนะครับ โทรติดต่อได้นัดหมายได้ทุกวันเลยนะครับ สวัสดีครับ